คันนี้เป็น R35 ที่แต่ง fitment สวยมากๆ
ได้เลยนะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโมโตพาซ่ากันอีกแล้วนะครับหลายคนคงคิดถึงผมสภาพนี้แล้วครับผมหลังจากที่คลิป สองสาม วันที่ผ่านมาเราก็ไปเป็นวัยรุ่นแบบพิชาติฟาร์มวัยรุ่นกระบะซิ่งกันมานะครับก็ตามสไตล์ตามที่ทุกคน request กันแต่วันนี้ขอกลับมาเป็นโมโตพาซ่าคนเดิมเพิ่มเติมความน่ารักนะครับผมแต่วันนี้นะครับบอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้มากับเจ้าคันนี้ครับทุกคน
Purchase your tracks today.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ สามร้อย กาลาดไลฟ์โชว์รูมเลยครับเป็นโชว์รูมที่ขายรถมือสองอันดับหนึ่งในใจของผมนะครับใครที่จองรถกับ สามร้อย กาลาดไลฟ์ทักมาครับขออนุญาตหักค่าคอมนะอ่ะเรามาดูคันนี้ดีกว่าแน่นอนล่ะครับ Supercar แดนปลาดิบ R35 คันนี้นะครับเจ้าของก็คือพี่เอกับพี่กิฟต์นะครับก็พี่แชมป์ก็ไปขออนุญาตแล้วก็เพิ่งไปเจอกันมาที่งาน meeting นะครับผมก็ขออนุญาตพี่ชายพี่สาวด้วยนะครับแล้วก็ฝากร้านพี่เขาหน่อยนะครับใครที่สนใจนะครับชุดเสื้อผ้าของผู้หญิงสวยๆเปรี้ยวๆนะครับผมสามารถติดต่อไปที่เพจนี้ได้เลยกิฟซี่ช็อปนะครับเดี๋ยวมาดูแล้วกันวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่า R35 Supercar แดนปลาดิบคันนี้บอกเลยว่าได้จาก สามร้อย กาลาดไลฟ์ไปเพราะเราจริงๆเราเคยถ่ายคันนี้ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับคันนี้เป็น R35 ที่แต่ง fitment สวยมากๆคือคันนี้ตอนนี้ขายอยู่นะครับทักผมมานะครับผมจะได้ค่าคอมอ่ะเดี๋ยวพามาดูดีกว่าคันนี้นะครับคือนิสสัน Gtr R35 นะครับเอาเดี๋ยวมาดูแล้วคร่าวๆแล้วกันฝากระโปรงคาร์บอนครับผมลิ้นหน้าคาร์บอนชุดแต่งคาร์บอนล้อนะครับผมตัวนี้ล้อเป็นล้อพิเศษด้วยนะครับล้อฟอสนะครับแล้วคือล้อมันสวยมากอ่ะและที่สำคัญตัวนี้เป็นเบรก Brembo หก pot นะครับแล้วจานใหญ่มากดูดิจานแบบคับซุ้มอ่ะซุ้มคือเต็มซุ้มไปเลยอ่ะและคันนี้ที่สำคัญที่ผมชอบนะครับตามมาดูข้างหลังคือทุกคนลองมองมุมนี้ดิคือออฟล้อหลังแม่งกับยางแม็กคือแบบใช่เลยอ่ะคือแบบมองมุมเนี่ยคือสวยมากดูดิชอบมากเลยชอบจริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าผมมีตังค์ผมก็อยากได้อะแต่คือผมไม่มีตังค์ไงถ้าพี่เอกับพี่กิฟดูอยู่นะครับสปอนเซอร์รถให้ผมฟรีๆก็ได้นะครับเมื่อเรามาดูข้างหลังแล้วล่ะครับคันนี้บอกเลยว่าคือสวยอะคันนี้คือแต่งลงตัวมากเอาง่ายๆคือซื้อคันนี้ไปแล้วทุกคนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเพราะว่าคันนี้มันแต่งมาเต็มอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นสปอยเลอร์หลังคาร์บอน diffuser หลังคาร์บอนท่อคือมาดูท่อท่อแบบกำปั้นยัดเข้าไปได้แต่ตอนนี้มันร้อนอุ้ยอ๋อไทเทเนียมไม่ร้อนแล้วนี่หว่าไทเทเนียมมันเรื่องอมความร้อนนี่มันไม่มีอยู่แล้วนะครับอยากฟังเสียงท่อปะไหนอยากฟังปะ
อยาก
แล้ววันนี้เราก็ไม่ได้มาเพียงแค่คนเดียวนะครับผม เอ้าไปไหนกันแล้ว มานี่เร็ว ดูดิ เหมือนแบบตัวแยกร่างกัน สวัสดีครับ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผู้
สวัสดีครับวันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ขับได้ไหมครับ
วันนี้ชื่ออะไรใช่
ชื่ออะไรล่ะแล้วถามทำไมชื่ออะไร
อันนี้ชื่อโบนี่ชื่อบาร์แล้วครับ
ใช่ครับขอขับได้ไหมคันนี้
ท่านไหนอ่ะ
อยากขับมานานแล้วอ่ะ
อุ้ยพี่
นิสสัน Gtr R สามห้าแค่นั่งก็พอแล้ว
อาจจะขับ ถ้าไปนั่งอะได้ แต่ถ้าขับอาจจะต้องจ่ายตังค์พี่นะ เพราะจริงๆเดี๋ยวพี่ซื้อเป็นเจ้าของละ
ด้วย
ก็คือวันนี้ เอ้ยจริงๆเราเคยพากันไปขับ R35 รอบหนึ่งใช่
คันสีดำ
เป็นไงความรู้สึกตอนนั้นลืมไปยัง
แรงไม่ลืมกระชาก
กระชาก
กระชาก
แต่
แท็กซี่
ความรู้สึกว่าข้างหลังหัวติด
ใช่ข้างหลังหัวนี่แต่วันนี้เดี๋ยวเราซ้อนสี่ไปเลยเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่า
ฮะ
dog seat ข้างหลังของนิสสัน Gtr r35 เนี่ยมันจะนั่งได้จริงหรือเปล่า
นั่งได้ดิ
มันก็นั่งได้แต่
แต่ถ้าเจอหลุมก็
เจอเหงื่อก็คือ
ก็จะนิดนึง
ชนกึก
เออปกติเป็นคนชอบ R35 อยู่แล้วปะ
ใช่พี่เอากลับบ้านเลยชอบเอากลับบ้าน
ชอบมาก อันนี้นี่ปกติไม่มากับผมเนี่ยวันนี้มี R35 ปุ๊บมาเลย
มาเลย
มาเลยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วย ไปงอกไปซิ่งกันดีกว่า โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กับแฝดสยอง Channel แล้วละครับ
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไปเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตเจ้าของรถก่อนละครับ
สวัสดีจ้าเฮ้ยเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย
เป็นไง
เหมือนรอบที่แล้วเลย อ่ะลองเล่น
โอเคครับทุกคน <laughs> โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปด้วย R35 นะครับเคยเห็น R35 นั่ง
เฮ้ยง่วงว่ะทำไงให้ตื่นทีวะ
ไม่กล้าดิเคยเห็น R35 อัดสี่เมื่อไหร่นี่แหละเห็นเป็น
อยากอาสามารถอัดอัดหน้าไม่อัด
อยาก R35 อัด
เนี่ย
barrier เมื่อล่ะ หาหน้าไม่รู้ว่ากูหารสี่หมดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เฮ้ยโอ้เสียงได้เลยนะ
กรีดแม่งเลย
เมื่อกี้แสดงนะครับทุกคน
เมื่อกี้แสดง
ไม่มีเสียงกรี๊ดแล้วกูอ่ะเสียงแหบกูด้วย
มันคือรถในฝันของพวกผมเลย
จริง
ใช่หรอ
ใช่
ถามหน่อย ถ้ารู้ถ้าบอกว่าชอบ R35 จริงอ่ะ อันนี้ปีไหน
โอ้ยง่ายอะไรไปบอกเขาไป
โอ้สองพันสิบพี่
มีเอ้ยมึงรีบตอบจังอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยมันมีอะไรน่าคิดอ่ะ
เออสองพันสิบครับเออ
โฉมนี้มันสองพันสิบอยู่แล้วพี่
ใช่
ขนาดรถเก่ายังน่าขับคันนะ
จริง
อันนี้คุณบอกว่ารถเก่าเหรอครับ อันนี้มันยังดูใหม่อยู่เลยนะ
จริง
คือใครที่จะซื้อคันเนี้ยคือบอกเลยแค่ซื้อขับซื้อไปขับหล่อๆพอ เออเพราะว่า
ซื้อไปจอดก็พอ
ซื้อไปจอดซื้อไปทำอะไรก็ได้เพราะว่า
ทำห้องกระจกจอด
เฟี้ยวแล้วเพราะคันนี้เขาแต่งมาครบแล้วไงที่สำคัญออกที่สามร้อยกาลาดไลท์จะไปกลัวอะไรครับน้องสาว
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็บอกว่ามาจากช่องแฝดสยอง
ไม่ว่าจะชอบ
อ๋อ
Motoplaza ครับ
ตามผมไปเลยสิ
โอ้ โอ้ยโอ้ย เกินไปนะครับทุกคน
โอ้ โอ้โหเสียงแม่งแบบ
ไอ้บอสไอ้บอส
ใต้สะพานใต้สะพาน
เฮ้ย
ไอ้บอส
มีรถแบบนี้ขับจังเว้ย
ไอ้บอสกระจกลงอีกข้างหนึ่งดิ ลั่นแน่ตรงเนี้ยเฮ้ยไม่ต้องลงเยอะ
ใต้สะพานใต้สะพาน
กลัวมันปิ้นดิ
ไม่แบบมันเฉยๆพี่ได้ไหม
โอ้
โอ้โหเสียงโบออฟแม่งแบบ คือคันนี้สุดจริงอ่ะ
โอ้
ขออนุญาตพี่เอกับพี่กิฟต์ด้วยนะครับ รถพี่ขับดีมากเลยครับ ผมการันตีให้จาก
ใช่ครับ
Motoplaza และแฝดสยอง
การันตีครับ
โอ้โห
ได้ feeling ขับ
นี่แค่ครึ่งคันเร่งแล้วนะ
ทำท่าขับ
เออไม่เออ
ถ้าเหยียบเต็มคันเร่งจะเป็นยังไงนะ
อย่าเลยพี่ก็ไม่อยากรู้เหมือนกัน
อยากรู้จังเลย
คืออันนี้คือแบบบอกเลยว่าเป็น feel แบบที่ดีมากแล้วก็แบบคือแบบมันจะมีอะไรไปนอกจาก
จริง
Gtr คือผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะชอบ
จริง
Gtr r35 พวกนี้พวกตระกูลนิสสันอะไรเงี้ยคือมันมีประวัติมายาวนานนะแต่ของบ้านอะเพิ่งเริ่มต้น
ใช่
ฮะ ไปโยงไปเรื่องนั้นยังไง
พี่ยังไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรเลย
อ๋อ
เริ่มต้นจะซื้อรถใหม่
เก็บตังค์เก็บตังค์ซื้อรถ จีอาร์
อ่า ได้เดี๋ยวโบทบาร์ก็จะซื้อคันใหม่แล้วนี่
จะขายเบนซ์ไงเดี๋ยวมาซื้อ Gtr
รอดูเลย เออเอาเผื่อคนอยากซื้อต่ออะยังไง
อืมซื้อเลยครับ
กี่บาทบอกไป
เฮ้ยบอกไปเลยเหรอ
ตั้งไว้เท่าไหร่
เก้าแสน
ทวนจบจบไปของแต่งเอาไปทีเดียวเลย
ฮะเก้าแสนเองเหรอ
ใช่เอาของแต่ง
ตั้งเก้าแสนจริงอ่ะ
อืมขายก็ขายแล้ว
เก้าแสนนะครับผมล้อ บี บี เอส แท้นะครับเป็นแสนนะครับชุดแต่งซี
เอาไปเลย
หกสามรอบคันอีกเป็นแสนนะครับ
ชุด ชุดแต่งก็เกือบสี่แสนแล้วอ่ะ
ขึ้นรูปด้วยครับปึ้ง
เดี๋ยวแรปให้ใหม่บ้างหรือจะเป็นสีดำ
สีดำสีดำถ้าเอาเป็นสีดำ
อ่าสีดำสวยมากครับทุกคน
สีเดิม
สีเดิมโรงงานคือสวยมากครับ
แต่ถ้าใครสนใจแบบอยากอยากได้เป็นสีเหลืองนี้ต่อก็แล้วแต่ก็ไม่ถอดไม่ถอดให้ก็ได้
ใช่นี่ช่อง
ให้
Motoplaza ได้ค่าคอมปะเนี่ย
ค่าคอมหนึ่งพันบาท
ไม่ต้องซื้อครับ
เลี้ยงเหล้าเลี้ยงเบียร์จบ
เนี่ย
ได้นั่นเดียว
เลี้ยงเลี้ยงต่อชีวิตเลยนี่
ได้
เข้าไปบ้าน
คันนี้คันนี้
วาสนาได้
แต่พี่ว่าพี่จะเอามาซื้อคันนี้ต่อว่ะถ้าหมดจาก C เอส แอล ซี สี่สาม
เฮ้ย
แต่คิดดู เอส แอล ซี สี่สามของผมหกสูบเหมือนกัน
คันนี้ขายเท่าไหร่
คันนี้หกสูบคันนี้ขายห้าหกล้านห้าล้านหกล้านไม่เกินเจ็ดประมาณนั้น
ห้าหกล้าน
เอส แอล ซี สี่สามหกสูบคันนี้ก็หกสูบแต่ดูความต่างของเสียงดิ
แต่ดูราคาดิ
ไก่แล้วไก่แล้ว
ดูเสียงดิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ไม่กล้าเหยียบอ่ะอุ้ยไม่กล้ากระเด็น คือผมไม่กล้าเหยียบจริงๆเอาให้พอรู้รถพอเพราะว่าตอนนี้รถมันเยอะไหนเป็นไงรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีครับที่พี่ชายพามานั่งรถคันนี้
เหรอ
เหมือนรอบที่แล้วเลย
รู้สึกดีกว่าถ้าพี่ชายซื้อคันนี้เลย
ใช่
รู้สึกดีที่ซ่าพากูมาขับ
ได้ลองขับไง เออ
จริงผมก็อยากได้ยินเสียงแต่ R35 อยู่นะ
อ่ะลองดูเลย
อ่ะ
อะไรอ่ะ
เอ็งน่ารัก
แค่นี้เหรอ
เดี๋ยว
โอ้
เฮ้ย
จริงปะเนี่ยไอ้เหี้ยเสียงน่ากลัวแต่เสียงแต่น่ารักจัด
เฮ้ยเหมือนเนี่ย เสียงท่ออย่างน่ากลัวเสียงเสียงแต่เหมือนเนี่ย
ไอทีขอไอที
เหมือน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 ว่าที่ขายไอติมอ่ะ
เฮ้ย
เสียงเสียงท่อมันข่มมาแล้ว
ผมแล้ว
คือเวลาเวลาเจอรถตัดหน้านี่ไม่ต้องบีบแต่แล้วเบิ้ลใส่เออ
เบอร์ใส่ เหยียบเหยียบตรงอ่ะเหยียบตรง
เฮ้ยช่วงล่างได้อยู่
ข้างหลังเขายังนั่ง
เราอ่ะ
เฉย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 
หลับเลย
เราอ่ะ
เฉยๆครับ
ผมชิวผมชิว โอ
อืม้
เดี๋ยวมาฟังเสียงต่อเกียร์ R35 หน่อย
โอ้โห
แล้วขับมือเดียวด้วยไงประเด็นนะ
เองก็ได้แค่เหยียบแหละเองไม่ได้เสียบเขาหรอก
เอ้า เอาอะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ โอ้ย โอ้ยใจให้ถ่ายแต่ก็ขับไม่นิ่งเลย
โอ้เอาแล้วหัวโขกแล้วหนึ่งเมื่อกี้
กูขับมันจริงคันเนี้ย อันนี้ขอถามโบ๊ทบาสหน่อยละกันว่า
มีแฟนกันหรือยัง
ฮะ
ไม่ใช่ ไม่ขอถามโบ๊ทบาสก่อนว่า
มีหวานใจยังจ๊ะ
รถที่อยากได้คันต่อไปที่คิดว่าแบบตั้งฝันเอาไว้อยากได้อะไร
เอาแรงไหมอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับที่หนึ่งคือเจ็ดหนึ่งแปด
อ่าเจ็ดหนึ่งแปดได้คนละคันเลยเหรอหรือว่าคันเดียวกัน
คันเดียวกันคันเดียวกันก่อน
อ๋อคันเดียวกัน
อันดับที่สองก็จะอาจจะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง
เทสลา โอ้ตายแต่ละคันนี่อ่ะถ้าพี่ถ้าพี่ได้มาพี่ขอนั่งด้วยนะ
อันดับสามก็จะเป็น Gtr
อุ้ยอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้อันไหน
ใต้สะพานใต้สะพานแปลว่า
ยังไงต้องเหยียบสิ
ต้องเหยียบครับ ต้องเปิดกระจกด้วย
แล้วแล้วแล้วข้างๆนี่อะไรตำรวจ
แล้วยังไง พร้อมยังจ๊ะ นี่แหละทางตรงนี่แหละกระชากนี่แหละพี่เอาเลย โอ้โหทำไมแรงอันนี้มันจังวะ
โอ้ทุกคนคุณแล้วว้าว
อุ้ยทางข้างหน้ามันช่างสนุกซะเหลือเกิน
เอาอีกแล้ว
one
กลัวพังคาตีนไม่ใช่อะไรหรอก
two
เฮ้ย
three ไปครับผมสะพานแล้วยังไงมันลงไป
อันนี้ขอเหยียบแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พอนะทุกคน เพราะว่า
ไม่ใช่รถเรา
เราก็ไม่ใช่ไม่ใช่เราเราก็เราไม่ได้คุ้นกับรถมาก เราไม่รู้นิสัยมันเอาง่ายๆ
ใช่
ไปเหยียบมั่วซั่วก็คือน่าจะ ลงไปกิน barrier ด้วยกัน แล้วก็ต้องหารสี่อ่ะประเด็นอ่ะ
อะ
คือรถขับสี่อ่ะมันเกาะก็จริงเว้ย แต่ว่าถ้ามันหลุดแล้วอ่ะ คือหลุดไปเลยอ่ะ หลุดกว่าขับสองอีกอ่ะ
มันดิฟไปเลยอ่ะ
กลับยากใช่ โอเคครับทุกคน มา เดี๋ยวรับน้องบาสก่อนละกันน้องบาส อ่ะ
ผมต้องการการปลดปล่อยอย่างยิ่ง โอ้ กล้องชนกระจกนะครับผมเห็นนะครับ
คือข้างหลังอ่ะถามว่านั่งได้ไหมมันนั่งได้แต่ว่าเข้าออกลำบากนิดนึง
อ่า